สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Overwatch part ที่ ยี่สิบหก กันแล้วมาเราช้ารับชมกันเลย
Now entering the Temple of Anubis.
โอเคครับ
Prepare to attack.
มาถึงเราได้ตัวแทงครับ
Select your hero.
งั้นเดี๋ยวผมจะเล่นตัวตามอันนั้นเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมแนะนำตัวผมเห็นมันขึ้นตัวนี้ครับ เราจะมาเล่นกัน ไม่รู้ตัวอะไร แต่ผม ตัวนี้ถือเคียว รู้จักทรงแล้วน่าจะ โอเค skill ตีตัวนี้ครับ นี่แน่ นี่แน่ โอเค อะไร นี่กดไลค์ด้วย นี่เฮ้ย
Attack commences in thirty seconds.
อะไรไรฮาร์ด นี่อย่าลืมกดไลค์อ้าวหัวเพื่อนบัง บังเต็มเลยเพื่อน
Getting cooked alive in here.
ไปครับไปอืม ฮะ
Life is pain.
คืออะไร
Is death.
ตะกี้ไรฮาร์ดคอแหบ
Four, three, two, one.
ด่านนี้ไม่เคยเล่นครับ เอ้ยเคยเคยไม่ใช่ไม่เคยเคย แต่น่าจะลืม ตัวอะไรวะ โดนลำตลอดเลยครับท่าน ตูดครับ โอ้ออกซิเจน ดีมากเลยฮาร์ดขอบคุณ ดีอยู่ครับ ทีมนี้ดีอยู่ มานี่ ขอสักตัว เอามา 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 เดี๋ยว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 สูดน้ำก่อน โอ้ยชื่นใจ มานี่ เออ เจอตัวใหม่ครับ แต่ถ้าคลิปนี้ออกไปน่าจะไม่ใหม่แล้วแหละ น่าจะเป็นตัวเก่าแล้วแหละ ยากเลย ตัวนี้คลิกขวาจะออกเป็นก้อนแล้วค่อยกระจาย เนี่ย เห็นไหม ไปเลยครับ ไปช่วยเพื่อน ไปครับ ว่าเรายิง เรียกว่ายิงคู่ ยิงคู่ ยิงคู่วัวหน่อยวัวหน่อย เจอตัวใหม่ครับ ไหนไหน ผมไม่ได้เจ็บเพราะเขายิงนะ ผมแค่ตามหาตัวใหม่
Adaptive circuits engaged.
โอเคครับ ดูทางก่อน ดูทางที่เหลือก็เหลือแต่ โอเค สูดน้ำก่อน เอ้ย น้ำ น้ำอะไรไม่รู้ ไม่มี ครับ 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 ไอเลิฟอีเมก ก็ไม่อยากทำร้ายอะไรเขาหรอกครับ เรามีตัวยิงชั้นดี ได้ ได้เลยน้อง ลอยขึ้นไปซะน้อง เออ แต่กี้ทุกคนไม่เห็นอะไรใช่ไหม ไม่ ผมหมายถึงว่าทุกคนไม่เห็นเพื่อนผมใช่ไหมแก สังเกตดีๆ คุณลองกอกลับ แล้วคุณก็จะเห็น ว่าตะกี้เขากำลังจะทำสิ่งใด เดี๋ยว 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 น้องหนูไปทางผิดแล้วหนู โอเค อะไร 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 โอ้โห ผมตัวแทงครับ ถือว่าตัวแทงตัวนี้ถือว่า จะถามว่าปอบไหม ถามว่าปอบไหม ปอบ ก็ถือว่าถึกอะ ถ้าไม่ได้เจอตัวใหม่ เจอตัวใหม่ damage เขาแรงครับ วาบกราบ โทษทีนะน้อง สูดน้ำครับ เอ้ย สูดไม่ทัน เจอลุมครับ ตัวแทง ตัวแทงเราอยู่นู้น แครี่เราแห้ง โอเค ตัวนี้เดินช้าอยู่ครับ กดชิปมันก็เป็นดึงอ่ะ เนี่ย กดชิปมันเป็นดึง กด อี ก็คือดื่มน้ำแต่แกแหละ ดื่มน้ำ อืม อืม เฮ้ย โดนแฮกครับ เนี่ยผมโดนแฮก ยิงอยู่โดนแฮกเฉยเลย ประสาทเปิดตีตะเกีย โดนแฮกแบบงงๆอ่ะ เกมนี้อาจจะแพ้ครับ แต่ผมก็จะไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นหรอก เพราะไรฮาร์ดผมแม่ง เนี่ยผมโดนแฮกแหละ โดนแฮกได้ตลอดเวลา
Victory!
ชนะ ชนะแบบงงๆ ก็ถือว่าชนะครับ
Play of the game.
ฝ่ายตรงข้ามได้ครับ ตัวฮิวฝ่ายตรงข้าม น่าจะฟาดผมมั้ง เนี่ย ในความจริงเนี่ย เพื่อนไม่ เพื่อนหายหมดอะ แล้วผมคนเดียวอะ สิ่งที่ทายกี้เราไม่เห็น ก็ถือว่าชนะครับ ผมก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร อือหือกดให้ตัวซับกันหมด เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย